พูดเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งมา เดือนนี้เดือนที่หก คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะขอคิดต่าง พูดเรื่อง พ่อของน้องอุ๋งอิ๋งบ้าง นะ พ่อผู้ซึ่ง ให้เส้นทางให้ชีวิต ให้ ความเปลี่ยนแปลง คนเราถ้าไม่มีครูไม่มีพ่อที่ให้ชีวิตให้ความเปลี่ยนแปลง เหมือนเป็น อะไรที่ เออ นะพูดแล้วมันตื้นตันนะครับ น้องอิงเป็นคนโชคดีมีพ่อหลายคนมาก วันนี้ลุงจะพูดถึงพ่อน้องอิง สัก สามสี่คน ผู้ซึ่งอยู่ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทำให้น้องอุ๋งอิ๋งมีวันนี้ พ่อคนแรกก็คือพ่อบังเกิดเกล้าที่ เสียชีวิตไปแล้ว ตอนที่น้องยังเล็กอยู่ พ่อคนนี้คือพ่อที่ให้กำเนิดให้เลือดเนื้อเชื้อไข ให้ชีวิต กับน้องอิ๋งแล้วก็ให้สายเลือดของความเป็น ศิลปินคือหมอลำพ่อเป็นหมอลำเนาะ ก็ไม่ลืมพระคุณ นะถ้าไม่ได้พ่อคนนี้น้องอิ๋งก็คงจะไม่เกิดแล้วก็จะไม่ได้พบอะไรดีๆก็จะไม่ได้เป็นลูกแม่หน่อยกับพ่อคนนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีวันนี้แล้วก็จะไม่มีคนชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อคนแรกอันนี้ก็ต้อง ข้ามไม่ได้เพราะว่า ความสำเร็จของน้องทั้งหมดมันต้องย้อนรอยไปดู นะราก เหง้าของความสำเร็จ ก็เริ่มมาจากพ่อที่มีเชื้อ เลือดเนื้อเชื้อไขของหมอลำก็เลยให้น้องอิ๋งได้รับ ดี เอ็น เอ ของหมอลำ อยากจะเป็นนักร้องหมอลำตั้งแต่เล็ก พ่อ คนที่สอง ที่ อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังน้องอิ๋งก็คือพ่อเอก ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง นะตอนนี้ก็น้องอิ๋งรักเหมือนพ่อจริงทั้งทั้งที่อยู่ด้วยกันยังไม่ถึงห้าปีด้วยซ้ำไป ตีตั้งมหนึ่งมสองมสาม มสามมสี่ประมาณห้าปีห้าอยู่ด้วยกันประมาณห้าปีนะครับ แต่ พ่อเอกเนี่ยรักน้องอิงเหมือนลูกเลยดูจากพฤติกรรมดูจาก การกระทำที่ลุงติดตามน้องอิงมาแปดเดือน พ่อเอกรักน้องอิงเหมือนลูกจริงๆส่งเสริม ขับรถพาไปร้องที่โน่นร่วมงานที่นี่ แบบทุ่มเท รัก เหมือนลูกตัวเองด้วย คนนี้ก็ข้ามไม่ได้ พ่อซึ่งอยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าความสำเร็จของน้องอิงคนหนึ่ง ถ้าไม่มีพ่อเอกส่งเสริมการที่น้องอิงจะไปฝึกร้องฝึกรำไปร่วม รถแห่โน่นนี่นั่นก็คงจะยากลำบากกว่านี้อีกเยอะ ความเป็นอยู่ก็คงจะยากลำบากกว่านี้อีกเยอะถ้าอยู่กับแม่หน่อยสองคนอะไรเงี้ย แต่นี่ พ่อเอก เอามาอยู่ด้วยมาฝึกร้องฝึกรำย้ายจากในบ้านมาอยู่ข้างนอกเองกับแม่หน่อยสถานที่ที่ปลูกบ้านปัจจุบัน คนนี้ก็ลืมไม่ได้ก็ขอคิดต่างบอก ความปังไม่ใช่เฉพาะตัวน้องคนเดียวอันนี้ ความปัง มาจากองค์ประกอบอื่นๆร่วมกันด้วยก็คือพ่อคนที่สอง นั่นคือพ่อเอก พ่อคนที่สามจะขาดเสียไม่ได้ ถ้าขาดคนนี้แล้วจะไม่มีคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ นั่นคือพ่อโจยมนินทร์ ซึ่ง รับน้องอิงเป็นลูกบุญธรรม ทันทีที่เข้ามาอยู่ในวงทั้งๆที่ยังไม่ดังมากเท่าปัจจุบัน แสดงว่ามันมีอะไรเกี่ยวพันกันเกี่ยวเนื่องกันมา หรือบุญสัมพันธ์กันมา พ่อคนที่สามเนี่ยพ่อโจยมนินทร์เนี่ย น้องอิงเรียกพ่อตั้งแต่ครั้งแรกที่พูดคุย น้องอิงเคารพรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ แล้ว พ่อโจเนี่ยเป็นคน ส่งคนปั้น คนเจรไน รับไม้ต่อจาก ในอดีตคนปั้นในอดีตที่ผ่านมารับไม้ต่อแล้วรับไม้ได้ดีมาก ถ้าเปรียบเสมือนวิ่งผลัดสี่คูณร้อย พ่อโจเนี่ยเป็นไม้สุดท้ายที่จะส่งน้องถึงเส้นชัย วิ่งสี่คูณร้อยนะพ่อโจเป็นไม้สุดท้ายเลยในการ ส่งน้องถึงเส้นชัยให้ได้ชัยชนะ ส่งอย่างสุดหัวใจ ส่งอย่างพ่อลูก พ่อโจพูดหลายครั้งหลายหน คนที่อยู่ในวงหมอลำคนอื่นก็คือ ลูกวง แต่น้องอิงไม่ใช่ เห็นการกระทำของพ่อโจที่มีต่อน้องอิงเหมือนพ่อกับลูก ไม่เหมือนลูกวงกับ หัวหน้าวงไม่เหมือนเลยต่างกัน เห็นการกระทำของพ่อโจกับ แม่นุชที่กระทำต่อน้องอิงเหมือนพ่อแม่ลูกจริงๆ ในหลายเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกคือเมื่อน้องเริ่มปังเริ่มดังขึ้นมา เอารถให้โดยเร็วเลยนะ หารถ ตู้ให้ หา ช่างแต่งหน้าให้หาคนติดตามให้ ยังไม่รู้อนาคตจะปังไปขนาดไหนนะแต่ให้แล้วอะเพื่อที่จะเซฟเพื่อที่จะดูแลถ้าเป็น ลูกวงคงจะไม่ให้เยอะขนาดนี้อันนี้เอาตามความรู้สึกนะ <coughs> นี่แหละพ่อ พ่อโจนี่สุดยอดนะครับแล้วก็รีบดันเพลงชุบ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  ออกมาหลายหลายเพลงเลย ส่งเสริมไปช่องโน้นช่องนี้โดยพ่อโจคนนี้มีพื้นฐานทางโซเชียลแน่นอยู่แล้วมีพื้นฐานของวงที่จะให้ลูกสาวคนนี้ ขึ้นไปโชว์ได้ทุกวันทุกวันทุกวันก็คือออกสื่อทุกวัน เมื่อออกสื่อทุกวันเนี่ย ความดังความปังก็มา อยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียคนเห็นทุกวันอะ วันละห้าหกสิบช่อง ที่ทำเรื่องน้องหญิง แล้วช่องหนึ่งสามสี่คลิป สรุปแล้ว เอฟ ซี ได้เห็นน้องทุกวันวันละหลายรอบ ดูไม่เบื่อไม่ซ้ำวนโน้นนี่เนี่ย นี่คือพ่อผู้ส่งให้น้องไปถึงชัยชนะ ตอนนี้ก็เริ่มส่ง ถึงชัยชนะทีละ step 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 แล้ว นะรับรางวัลใหญ่ระดับประเทศจะไปร่วมงาน ใหญ่ระดับประเทศที่สนามหลวง ไปไลฟ์สด ของแม่ค้าออนไลน์ดังระดับประเทศ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ คลินิกดังระดับประเทศ มีงานวงหมอรำซึ่งทั้งปี มันโอ้โหพ่อคนนี้ดูแลแบบสุดยอด คลิปนี้ไม่หัวเราะเลยเพราะว่ามันมันสะท้อนสะเทือนความรู้สึกเพราะลุงก็เป็นพ่อคนหนึ่ง ที่รักลูกโดยไม่มีเหตุผล รักลูกโดยไม่มีข้อแม้ พ่อทั้งสามคนเนี่ย รักลูกโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ไม่ถามหาเหตุผล รักลูกแบบสุดหัวใจแล้วก็แนะนำลูกไปในทางที่ดี คลิปนี้ขอคิดตาม น้องดัง ไม่ใช่เพราะตัวน้องอย่างเดียว แต่ดังเพราะมีองค์ประกอบที่ลุงว่ามาด้วยใครเห็นด้วยเม้นมา ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อย ผ่านมาจังหวัดกาญแวะมาร้านลุงชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรี บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย